ค่ะเฮาเห็นคลิปไผผ่านเข้ามาเฮาเบิ่งคอมเฮาเบิ่งคลิปให้จบ กดไลค์กดคอมเมนต์มักก็กดแชร์แม่นบ่พี่น้องเป็นการสร้าง สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พบพ้อกันในช่องของคุณแสนรักอีกแล้วล่ะค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเลื่อนผ่านอย่าฟ้าวเลื่อนหนีเด้อพี่น้องใจเป็นการสร้างพลังงานบวก ที่มหาศาลให้กับหมู่หมู่เฮาคิดฮอดใจเพิ่นใจเฮาเนาะเพื่อนๆเนาะ ทุกคนที่กระโดดเข้ามาสร้างรายได้ใน Facebook ที่กระโดดเข้ามาทำคลิปเรียว ที่กระโดดเข้ามาเฮ็ดงานในประตำแหน่งพนักงานของใจ เป็นการสร้างพลังงานบวก ที่มหาศาลให้กับหมู่หมู่เฮาคิดฮอดใจเพิ่นใจเฮาเนาะเพื่อนๆเนาะ ทุกคนที่มื้อใดบ่รู้ดอกว่าสิสร้างรายได้ได้มื้อใด แต่ว่ามื้อนี้มีแลไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ถ้ามัก เพราะว่ามันสิเป็นการสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกให้หมู่เฮาเฮ็ดให้หมู่ของเฮานั่นอ่ามีแฮงค่ะมื้อใดบ่รู้ดอกว่าสิสร้างรายได้ได้มื้อใด แต่ว่ามื้อนี้มีแรงกำลังใจให้หมู่ได้ดีที่สุดเฮ็ดให้หัวใจพองโตเลยเดะค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังสู้ดีใจกับคนที่สำพี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าว่าคือกันบ่การที่เฮาเข้ามาเฮ็ดคลิปเรียว การที่เฮาเข้ามาสร้างรายได้ใน Facebook นั่น ถ้าเฮาเฮ็ดเป็น ถ้าแต่ว่าการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี การที่มีหมู่มีหมู่มาเบิ่งเฮ็ดไปโดยที่บ่รู้กฎรู้เกณฑ์บ่รู้อ่า จุดมุ่งหมายบ่มีเป้าหมาย มันก็เป็นอุกๆอังๆอยู่แม่นบ่ค่ะเฮ็ดไปโดยที่บ่รู้กฎรู้เกณฑ์บ่รู้อ่า จุดมุ่งหมายบ่มีเป้าหมาย มันก็เป็นอุกๆอังๆอยู่แม่นบ่ค่ะ ผู้เฮ็ดคลิปนำกัน ถ้าเห็นหมู่คนใดมียอดวิวน้อย มีคลิปเฮาให้จบ กดไลค์กดคอมเมนต์ กดแชร์คลิปของเฮาเป็นการสร้างพลังบวก เป็นการสร้างพลังใจ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พบพ้อกันในช่องของคุณแสนรักอีกแล้วล่ะค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเลื่อนผ่านอย่าฟ้าวเลื่อนหนีเด้อพี่น้อง แต่ว่าการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี การที่มีหมู่มีหมู่มาเบิ่งสำเร็จค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะบ่รู้ดอกว่าสิผ่านกฎผ่านเกณฑ์กำลังใจให้หมู่ได้ดีที่สุดเฮ็ดให้หัวใจพองโตเลยเดะค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังสู้ดีใจกับคนที่สำว่าคือกันบ่ทุกมื้อนี้กฎเกณฑ์ทั้งเปลี่ยนออกมาหลาย ต้องเบิ่งคลิปหมู่ให้จบหมู่จั่งสิได้ยอดวิวเฮาให้จบ กดไลค์กดคอมเมนต์ เป็นการสร้างพลังงานทาง พี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าว่าคือกันบ่การที่เฮาเข้ามาเฮ็ดคลิปเรียว การที่เฮาเข้ามาสร้างรายได้ใน Facebook นั่น ถ้าเฮาเฮ็ดเป็น ถ้าเฮามีการคอมเมนต์น้อยเฮาก็เป็นการเห็นอกเห็นใจกัน สำหรับแสนรักนี่สิเข้าไปเบิ่งคลิปหมู่ให้จบ กดคอมเมนต์ทุกคลิปที่ผ่านเข้ามามีการคอมเมนต์น้อยเฮาก็เป็นการเห็นอกเห็นใจกัน สำหรับแสนรักนี่สิเข้าไปเบิ่งคลิปหมู่ให้จบ กดคอมเมนต์ทุกคลิปที่ผ่านเข้ามา กำลังใจให้หมู่ได้ดีที่สุดเฮ็ดให้หัวใจพองโตเลยเดะค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังสู้ ดีใจกับคนที่สำค่ะคลิปเฮาให้จบ กดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์คลิปของเฮาเป็นการสร้างพลัง บวก เป็นการสร้างพลังใจ ผู้เฮ็ดคลิปนำกัน ถ้าเห็นหมู่คนใดมียอดวิวน้อย มีการคอมเมนต์น้อยเฮาก็เป็นการเห็นอกเห็นใจกัน สำหรับแสนรักนี่สิเข้าไปเบิ่งคลิปหมู่ให้จบ กดคอมเมนต์ทุกคลิปที่ผ่านเข้ามาให้จบ กดไลค์กดคอมเมนต์เป็นการสร้างพลังงานทางมื้อใดบ่รู้ดอกว่าสิสร้างรายได้ได้มื้อใด แต่ว่ามื้อนี้มีแรงมีแฮงสร้างคลิปต่อไปเฮ็ดคลิปต่อไป แม่นบ่ค่ะพี่น้องหมู่เจ้าว่าคือกันบ่ การเบิ่งคลิปหมู่ เอ ไอ นี่มีจุดมุ่งหมายอันเดียวกัน อันหนึ่งอันเดียวกันคืออยากผ่านการสร้างรายได้ไปได้นำกันทุกคน แม่นบ่ค่ะเพื่อนๆพี่น้องหมู่เจ้า ผู้เฮ็ดคลิปนำกัน ถ้าเห็นหมู่คนใดมียอดวิวน้อยมีฮู้แล้วว่ามีหมู่เจ้ามาเป็นหมู่กัน แม่นบ่พี่น้อง ดีใจที่ได้เป็นหมู่กับหมู่เจ้าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีเฮ็ดไปโดยที่บ่รู้กฎรู้เกณฑ์บ่รู้อ่า จุดมุ่งหมายบ่มีเป้าหมาย มันก็เป็นอุกๆอังๆอยู่แม่นบ่ค่ะ แล้วฮู้แล้วว่ามีหมู่เจ้ามาเป็นหมู่กัน แม่นบ่พี่น้อง ดีใจที่ได้เป็นหมู่กับหมู่เจ้าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีคลิปเฮาให้จบ กดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์คลิปของเฮาเป็นการสร้างพลัง บวก เป็นการสร้างพลังใจ ผู้เฮ็ดคลิปนำกัน ถ้าเห็นหมู่คนใดมียอดวิวน้อย มีแฮงมีแฮงสร้างคลิปต่อไปเฮ็ดคลิปต่อไป แม่นบ่ค่ะพี่น้องหมู่เจ้าว่าคือกันบ่ การเบิ่งคลิปหมู่การคอมเมนต์น้อยเฮาก็เป็นการเห็นอกเห็นใจกัน สำหรับแสนรักนี่สิเข้าไปเบิ่งคลิปหมู่ให้จบ กดคอมเมนต์ทุกคลิปที่ผ่านเข้ามา เป็นการให้กำลังใจกันที่ดีที่สุดอีหลีเดะพี่น้องหมู่เจ้าว่าแม่นคือกันบ่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วให้เฮาเบิ่งคลิปหมู่ให้จบ กดห้อง มาพ้อกันก่อน มาเป็นกัลยาณมิตรกันก่อน มาสนทนากันก่อนค่ะ มาเป็นกัลยาณมิตรกันสาก่อน เอ ไอ นี่มีจุดมุ่งหมายอันเดียวกัน อันหนึ่งอันเดียวกันคืออยากผ่านการสร้างรายได้ไปได้นำกันทุกคน แม่นบ่ค่ะเพื่อนๆพี่น้องหมู่เจ้า พี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าว่าคือกันบ่การที่เฮาเข้ามาเฮ็ดคลิปเรียว การที่เฮาเข้ามาสร้างรายได้ใน Facebook นั่น ถ้าเฮาเฮ็ดเป็น ถ้าใจเป็นการสร้างพลังงานบวก ที่มหาศาลให้กับหมู่หมู่เฮาคิดฮอดใจเพิ่นใจเฮาเนาะเพื่อนๆเนาะ ทุกคนที่ไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ถ้ามัก เพราะว่ามันสิเป็นการสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกให้หมู่เฮาเฮ็ดให้หมู่ของเฮานั่นอ่ามีแฮง ผู้เฮ็ดคลิปนำกัน ถ้าเห็นหมู่คนใดมียอดวิวน้อย มีค่ามื้อใดบ่รู้ดอกว่าสิสร้างรายได้ได้มื้อใด แต่ว่ามื้อนี้มีแล้วไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ถ้ามัก เพราะว่ามันสิเป็นการสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกให้หมู่เฮาเฮ็ดให้หมู่ของเฮานั่นอ่ามีแฮงค่ะไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ถ้ามัก เพราะว่ามันสิเป็นการสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกให้หมู่เฮาเฮ็ดให้หมู่ของเฮานั่นอ่ามีแฮง กำลังใจให้หมู่ได้ดีที่สุดเฮ็ดให้หัวใจพองโตเลยเดะค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังสู้ดีใจกับคนที่สำ กำลังใจให้หมู่ได้ดีที่สุดเฮ็ดให้หัวใจพองโตเลยเดะค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังสู้ดีใจกับคนที่สำมาพ้อกันก่อน มาเป็นกัลยาณมิตรกันก่อน มาสนทนากันก่อนค่ะ มาเป็นกัลยาณมิตรกันสาก่อน มื้อใดบ่รู้ดอกว่าสิสร้างรายได้ได้มื้อใด แต่ว่ามื้อนี้มีแล้วเฮ็ดไปโดยที่บ่รู้กฎรู้เกณฑ์บ่รู้อ่า จุดมุ่งหมายบ่มีเป้าหมาย มันก็เป็นอุกๆอังๆอยู่แม่นบ่ค่ะ กำลังใจให้หมู่ได้ดีที่สุดเฮ็ดให้หัวใจพองโตเลยเดะค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังสู้ดีใจกับคนที่สำแฮงมีแฮงสร้างคลิปต่อไปเฮ็ดคลิปต่อไป แม่นบ่ค่ะพี่น้องหมู่เจ้าว่าคือกันบ่ การเบิ่งคลิปหมู่เฮาเห็นคลิปไผผ่านเข้ามาเฮาเบิ่งคอมเฮาเบิ่งคลิปให้จบ กดไลค์กดคอมเมนต์มักก็กดแชร์แม่นบ่พี่น้อง เป็นการสร้างมื้อใดบ่รู้ดอกว่าสิสร้างรายได้ได้มื้อใด แต่ว่ามื้อนี้มีแล้วไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ถ้ามัก เพราะว่ามันสิเป็นการสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกให้หมู่เฮาเฮ็ดให้หมู่ของเฮานั่นอ่ามีแฮง เอ ไอ นี่มีจุดมุ่งหมายอันเดียวกัน อันหนึ่งอันเดียวกันคืออยากผ่านการสร้างรายได้ไปได้นำกันทุกคน แม่นบ่ค่ะเพื่อนๆพี่น้องหมู่จะกระโดดเข้ามาสร้างรายได้ใน Facebook ที่กระโดดเข้ามาทำคลิปเรียว ที่กระโดดเข้ามา เฮ็ดงานในปะตำแหน่งพนักงานของเร็จค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ่รู้ดอกว่าสิผ่านกฎผ่านเกณฑ์สำเร็จค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ่รู้ดอกว่าสิผ่านกฎผ่านเกณฑ์ว่าคือกันบ่ ทุกมื้อนี้กฎเกณฑ์ทั้งเปลี่ยนออกมาหลาย ต้องเบิ่งคลิปหมู่ให้จบ หมู่จั่งสิได้ยอดวิว เฮามื้อใดบ่รู้ดอกว่าสิสร้างรายได้ได้มื้อใด แต่ว่ามื้อนี้มีแล้วว่าคือกันบ่ ทุกมื้อนี้กฎเกณฑ์ทั้งเปลี่ยนออกมาหลาย ต้องเบิ่งคลิปหมู่ให้จบ หมู่จั่งสิได้ยอดวิว เฮามีการคอมเมนต์น้อย เฮาก็เป็นการเห็นอกเห็นใจกัน สำหรับแสนรักนี่สิเข้าไปเบิ่งคลิปหมู่ให้จบ กดคอมเมนต์ทุกคลิปที่ผ่านเข้ามา เฮ็ดไปโดยที่บ่รู้กฎรู้เกณฑ์ บ่รู้อ่า จุดมุ่งหมาย บ่มีเป้าหมาย มันก็เป็นอุกๆอังๆอยู่แม่นบ่ค่ะ ให้จบ กดไลค์กดคอมเมนต์ เป็นการสร้างพลังงานทางห้อง มาพ้อกันก่อน มาเป็นกัลยาณมิตรกัน